รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการบันเทิงอวาไรตี้
ไข่มุก พรรณราย พิธีกรดำเนินรายการ
สวัสดีค่ะ พบกับพี่ไข่มุกเช้าสดใสแบบนี้นะคะ แล้ววันนี้พี่มุกก็มีละครดีๆ มานำเสนอเรื่องนัยน์ตานาคีไปรับชมกันเลยค่ะ
ได้รู้ที่จะอยู่คู่กัน มีผิดหวังและมีสมใจ มีกำลังให้กับหัวใจ นี่คือความรักของคน
สภากาชาดไทย อาสาสมัครเพื่อชีวิต ยาดมสมุนไพรไทย หงส์ไทย
อย่าไปนะวาลี
อีกแล้วเหรอ
เรามาเตือนเจ้าแล้ว อย่าไป
แต่
ถ้าไปเจ้าจะมีอันตราย
เพื่อนกันเขาคิดแบบนี้ใช่ไหม ได้ งั้นต่อไป วาลีไม่มีเพื่อนแบบจอน
ไอ้ตาเยือนเนี่ย อายุมันจะแปดสิบอยู่ละ แล้ววันๆไม่ทำอะไรกินแต่เหล้าเหมือนแกสองคนน่ะ มันตายแบบเนี้ยก็สมควรแล้ว
แต่การที่คุณทิ้งให้วารีต้องลำบากอยู่คนเดียว แบบเนี้ยมันเรียกว่ารักเหรอ
ทำไมแย่จัง
คุณกำลังจะตาบอดนะครับ
ตาบอด
แต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ในฐานะที่ผมเป็นหมอ ผมจะรักษาคุณให้ได้นะครับ
นี่เราหลีกพ้นไม่ได้
น้องนิวทำอะไรอยู่จ๊ะ
อ๋อ นิวกำลังแยกขยะอยู่ค่ะ
โอ้แยกทำไมอ่ะ ใครสอนหนูคะ
แหมคุณกฤษคะ ไม่ใช่แค่รู้จักนะคะ แต่ได้ข่าวมาว่า คุณกฤษกับน้องเขาสนิทกันมากเลยนะคะ
แหมก็ก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับ
โอเค เดี๋ยวงั้นดิฉันน่ะ จะไปคุยเรื่องนี้ให้เองนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ ทานครับทาน
น่ากินมากๆเลย
อ้าวคุณกิตสวัสดีครับ
เอ้าคุณเค
โอ้โห
คุณเคคุณปราณีคุณปราณีนี่คุณเคครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
คุณเคไม่เจอตั้งนานสบายดีนะ
สบายดีครับ
แล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่
ขอบคุณนะ ที่ดีกับมุกมาตลอด
ยินดีครับ
ที่มุก
ไม่เคยดีกับแทนเลยใช่ไหม ไม่เป็นไร แต่แทนอยากให้มุกจำมันไว้นะ ทั้งชีวิตแทนอะแทนรักมุกเสมอเลย แล้วก็ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะ มุกจะมีแทนอยู่ตรงนี้เสมอ โอเคไหม
โอ้ย อาหารที่นี่น่าทานมากเลยนะครับ
ค่ะ ยินดีมากๆเลยนะคะ ที่ทุกคนมาทานอาหารที่นี่นะคะ
คุณหมอเจตคะทำไมพวกเราต้องบริจาคดวงตากันด้วยนะคะ
อีกไม่กี่วันจะถึงวันมหิดลแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการบริจาคดวงตาคือการให้ในสิ่งที่เราไม่ได้ใช้ประโยชน์กับผู้ที่ต้องการนะครับ และนำไปใช้ประโยชน์ต่อไป
ดีจังเลยนะคะคุณหมอที่เราสามารถทำประโยชน์ได้
ทั้งหมดนี้เป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมครับ พระบรมราชชนก พระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันและการสาธารณสุขของไทย คุณูปการของสิ่งที่พระองค์ได้ทรงทำไว้ ได้ทำให้เกิดมีสภากาชาดไทย และได้มีโครงการรับบริจาคดวงตาแบบนี้แหละครับ
งั้นเราไปบริจาคดวงตากันที่ศูนย์ดวงตาสภากาชาดไทย
จริงๆไปด้วยนะ จะใจไว้ทำ
ใจแรงมึงไปด้วยกันหมดเองแหละ
โอเค เดี๋ยวคากิโนะไปด้วยแต่คากิโนะขอกินก่อนนะ
คือโรคที่ดาวเป็นอยู่ ถ้าเขามีความเครียด ก็อาจจะเกิดอาการตาดับชั่วคราวได้นะครับ
แล้วแบบนี้จะรักษาได้ไหมคะ
โรคนี้มันก็ร้ายแรงก็จริงครับแต่สามารถรักษาได้ แต่กับดาว มันก็มีอะไรแปลกๆที่ผมยังหาคำตอบไม่ได้เหมือนกัน
ได้ไงอ่ะคุณเป็นหมอแล้วก็เป็นแฟนของพี่ดาว คุณหมอจะมาพูดว่าหาคำตอบไม่ได้แบบนี้ไม่ได้นะคะ หรือคุณจะบอกว่าพี่ดาวโดนทำคุณใส่คะ
อย่าให้มันได้ไป และจงตามหาผู้พิทักษ์อีกคน จงปกป้องมันไว้ในตานาคี นี่คือสิ่งที่ฝนได้ฝันได้ยินจากฝันเลย
สรุปผู้คนสองคนรู้เรื่องอะไรบ้าง ในสิ่งที่ดาวกำลังเผชิญอยู่
ในตานาคี ผมรู้นะว่าคุณหมอก็รู้เรื่องนี้ดี แต่แค่ไม่กล้าที่จะยอมรับ
จริงๆนะคะ ทุกอย่างเป็นเรื่องจริง แล้วดาวน่ะ กำลังเผชิญอยู่ในอันตราย
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นทั้งหมดอะทุกคนเห็นแล้วใช่ไหม มันคิดเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยนอกจาก ในตานาคี มันเป็นเรื่องจริงอะ
ดาวไม่อยากจะเชื่อเลยน่ะว่าดาวกับวาลีเนี่ยจะต้องมาเจอกับเหตุการณ์อะไรนี้ด้วย
มันไม่เห็นยุติธรรมเลย หากมันเป็นเรื่องจริง มันก็ผ่านมานานแล้ว แล้ววาลี กับดาว ก็ไม่เห็นจะจำอะไรได้เลย
แล้วจะทำยังไงต่อล่ะทีนี้ แหม นี่ถ้าเรื่องที่ทุกคนคิดเป็นเรื่องจริง เดี๋ยวคงจะมีปีศาจ มาจับตัวผู้บริสุทธิ์ แล้วเราต้องตามไปช่วยแบบในหนังแน่ๆ
สวัสดีค่ะหมอพลอยพูดค่ะ คะ อะไรนะคะ เด็ก เด็กถูกจับตัวไป ทั้งสิบสามคน
จะไปที่ไหนก็ไกล สบายสบายไปถึงที่หมาย ทางเลือกที่ดีที่สุดให้ชีวิตเป็นเรื่องง่ายได้อย่างที่ต้องการเลือกเส้นทางแห่งความสุขใจ
ยินดีต้อนรับ รถไฟฟ้าสายสีแดง ยกระดับคุณภาพชีวิตชานเมือง
ธรรมชาติพัฒนา เพื่อความพึงพอใจของผู้บริโภค คิดถึงคุณภาพ คิดถึงหงส์ไทย ขอบคุณที่ทำให้เรามีวันนี้
เอายังไงจะช่วยหรือไม่ช่วย
เออ คือว่าฉัน
จะไปหรือไม่ไปก็บอกมาเลย
ฉันอยากไปอ่ะ
ไร้น้ำใจ ไม่รักเพื่อน เห็นแก่ตัว
โอ้โหมาเป็นชุดเลย สรุปฉันต้องไปใช่ไหมเนี่ย เออ ไม่มีตัวเลือกกันให้บ้างสักนิดเลยเหรอ ไปก็ได้
ทำไมกลับมาเร็วจังคะ ดาวคิดว่าคุณจะอยู่ต่างประเทศอีกนานซะอีกค่ะ
คิดถึงผมเหรอ
มันใช่เวลาที่จะพูดแบบนี้ไหม
อันที่จริง ทางสภากาชาดไทยให้ผมกลับมาก่อนเวลานะครับ มาทำงานสำคัญ ว่าแต่ คุณดาว ไม่คิดถึงผมเหรอ
อืม เฉยๆ
ถ้าคุณวารีมีความประสงค์อยากจะบริจาคดวงตานะครับ กรอกใบแสดงความจำนงบริจาคอวัยวะได้ตามนี้เลยนะครับ
ถ้าอีกหน่อยนะ วาลีไม่ได้ใช้ดวงตาคู่นี้แล้ว วาลีจะบริจาคให้ดาวนะ
บ้าทำไมพูดแบบนี้ล่ะ มันไม่ดีนะ
ก็เราเป็นเพื่อนกันนี่
โอ้ยซึ้งใจจังเลยอะ แค่ที่น้องขยากบริจาคดวงตา ดูสิดวงตาสวยๆคู่นี้เดี๋ยวจะบริจาคนะคะคุณหมอได้ไหมคะ
โอ้ คุณหมอคะถ้าบอกว่าดวงตาอย่างนี้นะไม่เอานะตามันคู่หัวจะตายไม่เอาหรอกโอ้ ไม่ไหวไม่ไหว
ตาไหวอะตายดูสิหมอยังส่งตาปิ๊งๆเลยอะ สวยอะ
ในที่สุด เรื่องราวร้ายๆก็ผ่านพ้นไป ผมเชื่อนะ ว่าหลังจากนี้ จะมีแต่เรื่องราวดีๆเกิดขึ้น
ค่ะ
ไม่อยากให้วาลีต้องมาเดือดร้อนนะ
ต้องมีใครสักคนที่รู้เรื่องนี้แน่ๆเลยอะ
มหามงคลฟิล์มรับสมัครนักแสดงหน้าใหม่ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า สี่ แปด สี่ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า สาม สอง แปด แปด เจ็ด
และช่วงต่อไปนะคะ สายเต้นห้ามพลาดนะคะ ไปพบกับการแข่งเต้น CoverDanceContest ที่ผ่านมาไปพบกับคุณอาย่าเลยค่ะ
รายการบันเทิงอร่อยไรตี้เอรีสตาร์ครับ
สวัสดีค่ะ ทุกๆคนวันนี้นะคะเอย่านะคะ ก็มาพบกับผู้ชมเหมือนเดิมนะคะ กับรายการบันเทิงห้าวาไรตี้ค่ะ และวันนี้เราอยู่ที่ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ศรีสมาน และกิจกรรมแรกนะคะ ไปดูโชว์นะคะน่ารักจากน้องๆหนูๆคนเก่งนะคะ เป็นตุ๊กตาบาร์บี้น่ารักมากๆเลย ไปชมกันเลยค่ะ
น้องอรินครับ น้องอรันนะครับ น้องไอวี่ค่ะเชิญค่ะ น้องยาลินครับผม น้องฟ้าใส น้องสุกัสครับ ต่อไปน้องอิงอิงครับผม น้องเอแคร์ครับผม น้องแพนเค้กนะครับ น้องอลิสาครับ น้องกระทิครับ น้องสตังครับผม น้องเทียนหอมครับ
และในวันนี้นะคะเรามีโชว์มากมายเลยค่ะ ไปชมโชว์ดีๆกันค่ะ ไปชมเลย
พบกับโชว์ Powerpuff Girl Little Kitty คุณจ้าเอ๋บทเพลง Seed Baby Monster ให้น้องอารินนะครับ dance show ในบทเพลง Bad Shouty ขอเสียงให้ Dancing Studio หน่อย
และวันนี้นะคะเรามีการประกวด CoverDanceContest ด้วยนะคะซีซั่นห้าแล้วไปชมกันค่ะว่าวันนี้น้องๆจะมาโชว์ความสามารถอันเก่งฉกาจขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ
โดยทีมเบอริบู พร้อมกับทีมนูเคลียร์ พบกับทีมวูดดี้ พบกับอีเซล่า พบกับเดอะริงซิงนะครับผม ไรริตี้ ทรีแองเจิล วิสกี้ ทีมใจแอน อินโวก้าครับผม ทีม Encounter Endance นะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับทีมชีอิน ทีมคมแฝก Next Us ทีมไฮโมเจม พบกับซีเบก ทีมวีนัมดอส ทีม โอ แปส
โอ้โหครูเอกเก่งกันมากทุกทีมเลยนะคะ ไปดูกันค่ะว่าวันนี้ผู้ชนะคือใคร
อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ ห้า รางวัลชมเชยก่อนแล้วกันนะคะ ลำดับที่ ห้า ได้แก่ค่ะ Three Angels ค่ะ คมแฝดค่ะ เอ็นแดชค่ะ ซีเบกค่ะ ชีอินค่ะ
ชีนครับผม
ลำดับที่ ห้า เงินรางวัล ห้าร้อย บาทได้แก่ค่ะ ใจแอนค่ะ
ใจแอนครับห้าร้อยบาท
และต่อด้วยรางวัลที่ สี่ ซึ่งเป็นรางวัลพิเศษในวันนี้นะคะ ได้แก่ค่ะ Encounter ค่ะ
อ้าว
ค่ะ และแล้วนะคะมาถึง สาม รางวัลสุดท้ายค่ะ
ครับ
ถ้วยเกียรติยศและเงินรางวัลมูลค่า สองพัน บาทค่ะ ได้แก่ค่ะ Primogems ค่ะ และแล้วนะคะมาถึงทีมลำดับที่ สองนะคะเป็นทุนการศึกษา
ที่สองครับ
สามพัน บาท และถ้วยรางวัลเกียรติยศได้แก่วูดดี้ค่ะ
อ้าวครับครับ
และแล้วมาถึงผู้ชนะในวันนี้นะคะ
เอาละครับ
ทุนการศึกษาและถ้วยรางวัลเกียรติยศ
นะครับ
ห้าพัน บาทค่ะ
ห้าพันบาทนะครับ
ได้แก่ค่ะวูเบสค่ะ
และขอปิดท้ายด้วยภาพบรรยากาศงาน CIB AI Day ที่ผ่านมา
ตำรวจสอบสวนกลาง ซี ไอ บี จัดงาน CIB AI Day เมื่อ เอ ไอ คืออาวุธใหม่ของ ซี ไอ บี เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนที่ผ่านมา พลตำรวจโท จิรภพ ภูริเดช ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง พิธีมอบรางวัลและมอบนโยบาย ด้าน เอ ไอ ท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง พาแขกผู้มีเกียรติ และสื่อมวลชนเยี่ยมชมบูธ ภายในงานมีนิทรรศการออกบูธแสดงผลงานด้าน เอ ไอ ของแต่ละบก.ท่านผู้บัญชาการให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน
คดีดีไอคอนเราสอบปากคำผู้เสียหายไปประมาณหมื่นกว่าปากนะครับเขาก็ เราลองเอาเอา เอ ไอ เนี่ยลองไปสรุปคำให้การของทุกคนมา มันก็จะฟึบออกมาทีเดียวก็เร็วมากนะครับก็ก็ได้ประโยชน์มากครับแล้ว เอ ไอ มันฉลาดพอที่จะเข้าใจในสิ่งที่อยู่ในเอกสารนะครับซึ่งถ้าคนอ่านเนี่ยมันใช้เวลาไม่รู้กี่วันกี่เดือนเพราะฉะนั้นคอมพิวเตอร์มันอ่านปุ๊บออกมาแล้วมัน summarize ออกมาสรุปออกมานะครับ
ปิดท้ายด้วยภาพบรรยากาศสัมภาษณ์บูธต่างๆ
ถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่รายการบันเทิงห้าวาไรตี้ได้มีโอกาสนะคะได้เข้าพบท่านพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะไปรับชมภาพบรรยากาศกันเลยค่ะ
รายการบันเทิงห้าวาไรตี้นะคะ และไข่มุกพันนารายณ์นะคะ วันนี้ก็ถือเป็นโอกาสดีนะคะ ได้ร่วมกิจกรรมดีๆนะคะ กับ CIB เอ ไอ นะคะ Day สองพันยี่สิบห้า นะคะ และขณะนี้นะคะก็อยู่กับนะคะ ท่านพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชนะคะ ผู้บัญชาการสอบสวนกลางค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็ให้น้องๆสวัสดีท่านด้วยค่ะ
สวัสดีครับ
อ่า แล้วก็วันนี้นะคะน้องๆก็เป็นเยาวชนคนเก่งที่ร่วมกิจกรรมกับบันเทิงห้านะคะในภาคเยาวชนและที่สำคัญนะคะน้องๆก็ร่วมกิจกรรมนะคะกับที่นี่โดยการอบรมโครงการนะคะเพื่อเข้าโรงเรียนหอวังแล้ววันนี้น้องก็อยากจะมากล่าวนะคะขอบคุณพร้อมกับเป็นตัวแทนของเพื่อนมอบดอกไม้นะคะแล้วก็กล่าวกับท่านค่ะ
ตัวแทนเพื่อนๆที่จะนำ พานมาลัยให้แก่ลุงป้อมค่ะ
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้ากับพี่ไข่มุกพนารายณ์รายการบันเทิงห้าวาไรตี้รายการดีหลากหลายอรรถรสความบันเทิงให้ได้รับชมกัน